สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC แฟนช่องครับคุณพ่อคุณแม่ครับ
ค่ะ
ตอนนี้บุญนำโชคก็อยู่กับ
เซียนซองจ้า
ได้เซียนซองนะครับ มาเป็นแขกรับเชิญนะครับสำหรับคลิปนี้ เพราะว่ามีคลิปด่วนมากๆเลยครับ FC
จ้า
คลิปด่วนมากๆด่วนมากๆด่วนมากๆครับ FC หลังจากนะครับมือว่านไปตามเลขเล่าน้องภูมิมาแล้ว
จ้า จ้า
หยิบให้บุญนำโชค6556ไปออกเล่ายังเกาะ
เล่าสามัคคี
ไปออกเล่าสามัคคีครับ FC
จ้า
บุญนำโชคกับปึกปึก
คัก
ตอนขอน้องกระแท่นที่สิบอกน้องว่า เอาเหล้าพัฒนา
จ้า
หรือว่าเอาเหล้านั่นเหล้านี่ก็ว่าไปลืมบอกน้อง
จ้า
สงสัยน้อง จะแบบว่างงนะ
จ้า
น้องจะงงว่าตกลงสิเอาเหล้าใดวะมาสั่นน้องว่า
<laughs> ก็บอกว่าเล่าซื้อเนาะน้องก็ยิบเล่าอีหลีแต่ว่าจะมันเราไปเขาเล่าพัฒนาไอ้เล่าสามัคคี
ไปเขาเล่าสามัคคี
จ้า จ้า
โอ้ยไปเข้าตรงๆครับ ไปเข้าตรงๆตรงๆโตที่ยิบให้บุญนำโชคนั่นล่ะคือ 65โอ้ย
จ้า หกหาจ้า
บาทนี้เอาไหมบาทนี้เอาไหมว่าไปถามน้องนี่
จ้า
เวลาไปเอาเลขกับน้องนี่บอกว่า อาจารย์ภูมิเอาเลขเล่าสามัคคีเด้อเอาเลขเล่าไอ้ยังเกาะ
พัฒนาเด้อ
เล่าพัฒนาเด้อ ต้องย้ำน้องจังสี่ต่อไปนี่
<laughs> จ้า แมนแมน
โอ้ย แต่กับนี่ FC หลายท่านนะครับก็ถูกนำน้องภูมิอยู่เพราะว่าเอาไปซื้อเทิงสามัคคีเทิงเล่าพัฒนานะครับผมเอามีข่าวด่วนก็นั่นครับ
จ้า จ้า
FC
จ้า
ข่าวด่วนก็นั่น เพราะว่า แม่น้องแจ้งมาแล้วครับแม่น้องภูมิแจ้งมาแล้วว่ามื้อเช้านี่ครับ อยากดึงลอตเตอรี่ครับ น้องดึงลอตเตอรี่แล้ว
อีหลีบ่
แมน
โอ้
ดึงลอตเตอรี่แล้ว
เอามานี่ FC ก็รอคอยเวลานี้มาโดนแล้ว
น้องได้ดึงลอตเตอรี่แล้ว
<laughs> จ้า
ดึงขึ้นมาทั้งเบิด3ชุด
จ้า
ดึงขึ้นมาทั้งหมด3ชุดนะครับคุณพ่อคุณแม่ ดึงขึ้นมาทั้งหมด3ชุดเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังว่ามีเลขอะไรบ้าง
จ้า
แต่ฟังจากที่แม่เว้านะแม่น้องพุ่มเว้านะ
แม่น้องพุ่มเว้า
ว่า ลอตเตอรี่มาเมื่อเช้านี่น้องเลยลี่ลี่ลี่ตามภาษาครับเหมือนเดิม
จ้า จ้า ค่ะ
ลี่ลี่ลี่
ครับ
ลี่คำว่าลี่นี่บ่แม่นว่าไปซ่อนแอบนะครับผมคำว่าลี่นี่บ่แม่นว่าไปซ่อนแอบนะครับ
<laughs>
ลี่ของน้องนี่คือลอตเตอรี่นะครับ
ลอตเตอรี่ถ้าเนาะแสดงว่าน้องอยากจับแล้ว
ลอตเตอรี่ แมน
เพราะว่าผู้เทียนน่ะถ้าเห็นถ้าบ่อยากจับนี่เพิ่นก็เซยเพิ่นสิบ่เว้าเลย
แมน
จ้ะแสดงว่าเที่ยนี้น้องอยากจับเองอยากจับแล้ว
ถูกต้อง
น้องก็เลยเอ่ยคำนั้นออกมา
ครับแมนถูกต้องมากๆเลยถูกต้องมากๆหลังจาก มีงวดนี่ละซ่าก็มูมีงวดนี่ซ่าก็มูน้องดึงลอตเตอรี่ซ่า
จ้า จ้า
แต่ปกตินี่น้องจะหยิบต่องวดหรือว่าแบบว่าผ่านมา 2-3 มื้อน้องก็อยากหยิบแต่งวดเนี่ยซ่า
จ้า
แต่ซ่าก็ได้ครับได้มาแล้วเอ้าเดี๋ยวบุญนำโชคจะอ่านให้เบิ่ง
จ้า
น้องหยิบขึ้นมาทั้งเบิด3ชุดนะครับ FC น้องเบิดหยิบขึ้นมาทั้งเบิด3ชุด ก็มี797 309ติดติด797 309ติดติด ชุดที่2นะครับ FC ครับชุดที่2นะครับ470 883ติดติด470 883ติดติด อันนี้ชุดที่2นะครับอันนี้ชุดที่2ต่อไปเป็นชุดที่3ครับ
จ้า
FC ครับ504 384
จ้า
504 384ติดติดครับ
จ้า
ชัดเจนบ่ครับคัดว่าชัดเจนโชว์ให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเอา
เอาโชว์ แคปได้แคป
บังนาบุญนำโชคไว้นี่ละ
<laughs> บังให้ยัง
บ่แม่นความหมาย FC อยากเห็นหน้าเซียนซองหลายกว่าได้เดี๋ยวนี้
โอ้ FC อยากได้พี่เพิ่นอยากเห็นอันนี้
ใช่ นี่
เพิ่นอยากเห็นตัวเลขสนอก
อันนี้คือตัวเลขทั้งเบิดนะครับ3ชุดที่น้องหยิบขึ้นมา
จ้า
แต่ เซียนซองรู้บ่
อิหยังล่ะ
มันมีที่เด็ดตรงนึง
ตรงใด
มันไปตรงกับการคาดเดาของบุญนำโชคไว้แล้วสุดชุดหนึ่งก็คือ
อีหลีบ่
แมนก็คือเลข09 ชุดแรก
อืม
ที่เคยเฮ็ดคลิปลงไปแล้ว
จ้า
ว่าคันน้องเลขน้องมา05ปั๊บเลขน้องสิกลายเป็น09ทันที
จ้า
FC ท่านไหนคุณพ่อท่านไหนที่ เบิ่งบุญนำโชคอยู่ตลอดเนี่ย
จ้า
จะเห็นว่าบุญนำโชคเคยเว้าอยู่ว่า ย่านเลขน้องนะมาเลข09งวดนี้มาอีหลีน้องหยิบ09อีหลี
อืม จ้า
น่าสนใจมากๆมักน้ำแล้วแต่09ตัวนี้
น่าสนใจน่าสนใจ จ้า
เหมือนเดิมครับ อย่าลืมเป็น 06
อย่าลืมหก แมน อย่าลืมเก้ากับหก
แมนของน้องแมนเลขเดียวกันเลย
สำคัญมาก จ้า
เลข9กับเลข6น้อง09กับ06เลขเดียวกัน
จ้า
กับอย่างหนึ่ง เมื่อคืนนี่นอนอยู่ครับ
จ้า
เป็นยังค่อยมักเลข6แม่นบ่
เป็นยังล่ะ
กำลังสิแจ้งคิดว่านะคิดว่า ในความฝันนะกำลังสิแจ้ง
จ้า
มีคนมากระซิบใส่หู
โม
มีคนมากระซิบใส่หูบุญนำโชค ฝันมือว่านนี่ที่ไปเว้าให้ FC ฟังนะ
อืม
เป็น6เด้อประจัน
ฮะอีหลีบ่นี่
แมน
คือบ่เห็นได้เว้าสู่ฟัง
เก็บไว้อยู่เก็บไว้ว่าเสียมาบอกให้
อ๋ อ อื
FC ฟัง
ม
มีเหมือนมีคนมากระซิบบุญนำโชคนะครับ
จ้า
ที่ฝัน ว่าได้เห็นเห็ดอะได้เก็บเห็ดื
อ ม
ไม่มีใครเห็นเลยในนั้นไม่มีใครเห็น
จ้า
มีแต่บุญนำโชคเห็นผู้เดียวนะที่อยู่ข้างบุญนำโชคเห็ดกระดอกซ้ำฟ้ากระติกเนี่ย
อืม
3-4 ดอกแล้วก็เป็นกลุ่มน้อยๆดอกน้อยๆร่วมๆกันอยู่นะ
จ้า
มีเหมือนอหยังมากระซิบบุญนำโชคครับปาความฝันนั่นเป็น6เด้อว่าจัน
โอ้ บ่แม่นสิมา
บาดนี้เลยไปเข้ากับ ที่ฝันอีกรอบนึงที่ว่าพาน้องนะปั่นจักรยานไป
อืม
น้องปั่นจักรยานไปแล้วเฮ็ดน้องหล่น
จ้ะ
หล่นแล้วน้องก็เสียชีวิต
กลายเป็นกุมารทองหั่นน่ะ
แมน เลยไปมองว่าเด็กน้อยนี่เป็นหนึ่ง
จ้ะ
เด็กน้อยเป็นหนึ่ง น้องเสียชีวิตเป็นศูนย์
จ้ะ
เลยมักเลข06
มันเกี่ยว
แต่06กับความหมาย106เนี่ยตีไว้นะ
อ๋ออ๋ออ๋อเออกะว่า
ความหมายตีไว้ 106
อืมอืม อยู่ไสล่ะ
เลขฟันบุญนำโชคเดี๋ยวหาก่อน
มาโชว์ดูแต่ว่า FC เพิ่นก็สิเคยเห็นแล้วล่ะ
แมน
ผู้ใดที่ติดตามช่องบุญนำโชคก็สิเห็นแล้วล่ะเว้าไปมื้อวานนี่แม่นบ่
แมน
เออความฝันน่ะ นี่เด้
นี่
จ้า
ที่ตีเลขน้องอันนี้คือความฝันบุญนำโชคนะครับตีเลขน้อง160 106นี่ละ
จ้า
ความหมายบุญนำโชคให้เอานี่เลขใน4โตนี่ละไปวิ่นกัน
จ้า
เอาไปวิ่นกัน แต่กลับมาเข้า06 09เลขน้องหยิบพอดี
อืม จ้าจ้า
6กับ9เลขเดียวกันนะครับ FC 6กับ 9เลขเดียวกัน
จ้า
เอา ถือใจแล้วล่ะ
อีหลี
อีหลีดิคุณพ่อคุณแม่
อืม
ปานลู่
จ้า
ผมกับน้องภูมินี่ปานลู่กันอีหลีดิ
ปานลูกกันอีหลี
ลู่ว่าน้องงวดนี้น้องสิหยิบเลขตัวใดนะครับ
จ้า
เป็นจังไดเธอเห็นเลขชุดนี้แล้ว มักอยู่บ่เซียนซอง
มากแล้วเนาะมีแต่ตัวงามๆเด้นี่
มีแต่ตัวงามแต่เดี๋ยวต้องเอาเลขชุดเนี่ย2ตัวท้าย3ตัวท้ายเนี่ยไปเบิ่งประกอบกับ
จ้าจ้า อ่าแมน
คุณพ่อเมืองการ
แมนแมนแล้ว
เดี๋ยวจังใดนี่เดี๋ยวสิย้ำให้อีกเทื่อนึงสำหรับเลขคุณพ่อเมืองการเลขดับตรงล่างนะครับเดี๋ยวสิย้ำให้อีกเทื่อนึง
จ้า จ้า
แต่จะเอาเลขน้องภูมิเนี่ย ไปเบิ่งคู่กับเลขพ่อเมืองการ
จ้า
ถ้าเกิดมันดับตัวใดก็คือสิสลับกันเล่น
จ้า
สลับกันเล่น
ดับตรงล่างเนาะแต่ว่าบนได้เด้เฮาก็
แมน แต่มักแล้วล่ะเลข09เนี่ย
จ้า
หยิบโทรศัพท์ไหมนะ FC ก็โทรมาพอดีปิดเสียงไว้ก่อนแป๊บนึง โอเคว่างไปโหลดนั่นแหละครับ FC เอา โชว์ให้ FC เบิ่งอีกเทียนึงเนาะ
จ้า
แล้วก็สิอ่านให้ฟัง เลขน้องภูมิหยิบลอตเตอรี่มือนี้นะครับเลขน้องภูมิหยิบลอตเตอรี่วันนี้นะครับ3ชุดนะครับ
จ้า
3ชุดนะครับฟังชุดแรกไปก่อนครับชุดแรกก็คือ797 309 797 309ชุดที่2นะครับ FC ครับก็คือเลข470 883 470 883ครับ FC ครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับที่น้องหยิบนะครับก็คือ 504 384 504 384ครับ FC ครับแคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอไว้ทะเบิงครับแคปหน้าจอไว้ทะเบิง ก็ชัดเจนนะครับสำหรับเลขน้องครับชัดเจนนะครับ
จ้ะ
วันนี้นะครับวันนี้เลยสดๆร้อนๆครับเมื่อเช้านี้เลยนะครับ
จ้ะ
สดๆร้อนๆ อ้าวบาดนี้ บอกแล้วครับขั้นติดตามบุญนำโชคนี่ ด่วนไว ทั้งด่วนทั้งฉับไวนะ
ได้โชคพร้อม
แมนได้โชคดวงดีพร้อม
จ้ะ
เบิ้งบุญนำโชคเนี่ยเอา สำหรับคลิปน้องภูมิจับลอตเตอรี่มื้อนี้
จ้ะ
กา เอาไม่เบิ้งแล้วก็ชัดเจนแล้ว เดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวจังใดน้องไปยิบเพิ่มหรือ ไปยิบ แล้วมันได้เลขตัวเก่า
จ้ะจ้ะ
หรือได้เลขตัวใหม่
จ้ะ
กะสิเอามาเว้าให้ FC คุณพ่อคุณแม่แฟนช่องทุกคนทุกท่านฟังคือเก่า
จ้ะ อัปเดตรวดเร็วทันใจให้เก่าเนาะ
แมนอัปเดตตลอดบุญนำโชคอัปเดตเร็วอัปเดตตลอดเอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
จ้ะ จ้ะ จ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ